สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมครับอยู่กับผมทางช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอแฟนเพจ Facebook ผู้จัดการนา Channel นะครับวันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าออกมาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นแปลงมันสายพันธุ์อีเหลืองน้อยอีกแปลงหนึ่งนะครับ มาตรวจสอบในส่วนของความรกของแปลงและก็ความสะอาดนะฮะในอีกบางส่วนคือเก่าคือหลังเหมือนเดิมครับเพราะว่าช่วงนี้มันอายุได้3-4 เดือนนะครับก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษพี่น้องเกษตรกรบางคนครับหลังจากที่ปลูกมันไว้แล้วนะฮะใส่ปุ๋ยในรอบแรกหลังจากที่ปลูกได้นะครับ45มื้อขึ้นไปหรือว่าบ่เกิน2เดือนนะครับกำจัดวัชพืช หลังจากนั้นแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่ทางเกษตรกรเฮานี่ได้ปล่อยให้มัน ได้เติบโตตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเฮาก็อย่าลืมครับมาเบิ่งของ รายละเอียดนั่นคือหญ้าที่มันเกิดแซมตามป่ามันนะครับเฮาก็มาลกออก สายพันธุ์ที่ เฮาได้รับการนิยมอีกสายพันธุ์หนึ่งครับสายพันธุ์อีเหลืองน้อยเนาะนะครับ ซึ่งมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับว่า ระยะห่างในการปลูกนั้นปลูกกันจังไดนะครับมีความห่าง ระหว่างต้นระหว่างแถวจังไดแน่นะครับเดี๋ยวผมสิวัดเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับอีเหลืองน้อยครับ หลังจากที่ผมเดินเข้าไปวังหันนี้นะครับ มันตรงนั้นมันงามแห้งนะครับมันเลยบ่สามารถที่จะมี พื้นที่ในการวัดได้นะครับก็เลยออกมาในพื้นที่ที่มัน บ่ทันงามปานใดนะครับถือว่าหม่องนี้ ก็สิสามารถอธิบายพี่น้องได้ฟังได้ครับว่าเฮาปลูกมันนั่นนะครับของผมใส่ระยะห่างเท่าใดครับระยะห่างระหว่างต้นนะครับระหว่างแถวนี่เนาะ จากแถวที่1มาแถวที่2นะครับก็จะเป็นต้นที่1ต้นระหว่างต้นมาหาอีก ต้นหนึ่งนะครับระหว่างต้นหนึ่งมาอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือระยะห่างระหว่างหลังร่องจากร่องหนึ่งมาถึงร่องหนึ่งนะครับมาเบิ่งกันว่าห่างกันเท่าไหร่ครับ นี่คือระยะห่างระหว่างร่องนะครับจืดมานะระหว่างร่องมีความห่างกันอยู่ที่ นะครับ1 เมตรกับอีก10 เซนติเมตรนะครับ10 กว่าๆนิดๆนะครับอันนี้คือ เป็นความห่างระหว่างร่องนะครับแล้วมันก็จะห่างทอกันไปแบบนี้นะครับในทุกๆร่องเด้อ เพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับโครงฝานที่เฮาตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับว่าเฮาต้องการความห่างระหว่างร่อง หลังร่องชนหลังร่องนั้นห่างกันประมาณส่ำใดนะครับก็ได้ระยะปลูกระยะที่1คือระยะห่างระหว่างร่องนะครับ110 เซนติเมตรขึ้นไปแต่ไม่เกิน120 เซนติเมตรนะครับ ระหว่างต้นในแถวเดียวกันนะครับอยู่ที่ประมาณ70 60 ถึง 70 เซนติเมตรนะครับจริงๆแล้วผมว่าให้เพิ่นปลูกให้อยู่ที่80 เซนติเมตรนะครับแต่ด้วยวิธีการหรือขั้นตอนในการปลูกของเฮานั้นนะครับเป็นการใส่แรงงานคนในการปลูกนะครับมันก็อาจจะบ่ได้ มาตรฐานปานใดเนาะนะครับก็1 นาทีของคนเฮามันบ่เท่ากันดอกบักหลาเอ้ยเพิ่นยังว่านี่ครับ <laughs> ในหนัง 15 ค่ำเดือน 11 ครับ อันนี้คือระยะห่างระหว่างต้นแล้วก็ระยะห่างระหว่างแถวครับกับมันสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับ เป็นหยังตัวนี้นะครับ อาจจะเห็นได้ว่าผมคือปลูก ถี่หรือปลูกใกล้ชิดกัน หัวมันจะบ่ยาวนะครับ จะบ่ยาว แต่ว่ามันจะเป็นสั้นหรือเป็นหวีนะครับสำหรับมันสายพันธุ์อีเหลืองเนาะนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการปลูกก็จะดีอีกอย่างหนึ่งครับ คือมันสายพันธุ์อีเหลืองเฮานั้นมันจะมีความทนทานต่อน้ำนะครับ ถึงแม้ว่าเฮาจะปลูกในพื้นที่บางที่อาจจะบ่ได้เป็นหินลูกรังนะครับ แต่ที่ผมปลูกนี่มันเป็นหินลูกรังเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าดีอยู่ครับน้ำบ่ค่อยท่วมขัง หินลูกรังก็จะมีข้อดีครับ คือมันมีความโปร่งหรือมีความโล่งนะครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกหนัก แหน่จักหน้อยนึงนะครับ อาจจะมีปริมาณน้ำฝนที่หลายแหน่นะครับเฮาก็ยังสามารถที่จะอยู่รอดและก็ปลอดภัยนะครับ บรรยากาศของไฮ่มันที่มีอายุ 3 เดือนกับอีก 45 มื้อเด้อพี่น้องเด้อมาตรวจสอบเบิ่งหนึ่งละได้ของระยะของการปลูกนะครับ ระหว่างแถวและก็ความห่างระหว่างต้นครับ แล้วก็มาเบิ่งนี่ครับหลังจากที่เราปลูกได้แล้วใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วครับ ก็อย่าลืมนี่ครับความสะอาดของแปลง อันนี้ผมเป็นห่วงแล้วก็ซีเรียสมากเลยนะครับคันว่ามันแปลงมันบ่สะอาดเนาะพี่น้องเนาะยามนั้นมาขุดมันก็บ่ได้ หรือว่าวัชพืชขึ้นท่วมแซงนะครับ มันก็จะมีหม่องงามหม่องบ่งามสะสมกันไปนี่ล่ะนะครับบ่ว่ามันสิงามเบิดคุหม่องดอกบางคนก็ว่าโอ้ย แม่นแล้วถ่ายเอาแต่หม่องงามๆเนาะนะครับมันก็มีหม่องงามหม่องบ่ สำคนนี่แหล้วนะครับ บางคนก็ยังงามเนาะมันสิย่อยพุ่นเด้ <laughs> เอ้ยบางคนก็ผู้ร้ายว่าเป็นผีปั้นหลุดมือเพิ่นว่าลางคนว่าครับ กับช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอครับแฟนเพจ Facebook ผู้จัดการหน้าชาแนลนะครับพี่น้องผู้ปลูกมันอยู่เขามาเบิ่งมาชมนะครับมีวิธีการหรือเทคนิค ใดดีๆนะครับมีสูตรปุ๋ยดีๆอยากแจกฟรี อยากบอกอยากแนะนำให้หนุ่มคอหวานได้ใส่ อะก็ อย่าลืมครับแนะนำกันเข้ามาได้นะครับทิ้งข้อความไว้เขามาเว้ามาคุยกันครับ สำหรับผู้เฮ็ดมันอยู่นะครับผู้เอา มันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับก็อย่าลืมครับเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กันออกไปหลายๆครับ อุ้ยหญ้าครับพี่น้อง <coughs> มันเป็นตาแปลกบ่ เป็นตาแปลกบ่ครับปลูกพร้อมกันคักๆเด้นี่ ปลูกพร้อมกันวันเดือนปีพร้อมกันครับมื้อเดียวกันคักๆมาฮอดพี่โอ้ย สมงามแต่ครับพี่น้องว่างนี่มันสิบูไปได้บ่ <laughs> คันแม่นคนก็แม่นห้วย ฝรั่งฝรั่งนะฮะขาวจั่วละมองนี่เนาะอ๋อติโถโอ้ มาติโถติโถนะครับหญ้าก็หกพอสมควรนี่ครับนี่ นี่แหละครับ มันสายพันธุ์อีเหลืองครับปลูกในพื้นที่สภาพพื้นที่ สภาพพื้นดินที่เป็นดิน ตรงนี้เป็นดินลูกรังครับดินลูกรังดินลูกรังก็สามารถที่จะปลูกมันสำปะหลังได้นะครับบางคนว่า ดินลูกรังมันสิเฮ็ดหยังได้นะครับมันก็ปลูกมันดีได้ ปลูกมันนี่แหละได้นะครับเฮาก็มีรายได้จากการปลูกมันสำปะหลังนี่แหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้คือหมู่นะครับ หญ้าเกิดหญ้าแซมมีพอสมควรครับ ก็จะได้มาดึงมาถอนออกอยู่ดอกครับ หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อบำรุงหัวหรือปุ๋ยระเบิดหัวอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งเทคนิควิธีการดีๆนะครับ ซอยแชร์ ซอยแบ่งปัน แล้วก็เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ทุกสาขาอาชีพในการประกอบหน้าที่ หรือว่าการปฏิบัติหน้าที่การงานนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ทางช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอ แฟนเพจ Facebook ผู้จัดการนา Channel สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี สวัสดีครับ